สวัสดีครับพี่น้อง
เด้เห็นว่าก็ได้
พบกับช่องดนภูวดลครับ
ครับ
กับพานเจกครับพานขามพูนเจ้าต้นใหม่
เห็นว่าก็ได้ก็เอาสูงคักเนาะ
ก้าวยาวอ่ะ
เอ้ย
วันนี้มาเอาเผิงรอบสองครับพี่น้อง
สั้นๆนี่
อยู่ต้นแต่ครับนี่อยู่ข้างบนครับ มายามแรงครับค่ำค่ำ สี่โมงครัวห้าโมงครับ
บอกวิธีได้ดอกหลายกินหน่อย
ยามเว้นมันห่อนนะครับผม พากันมาเลาะเบิ่ง
ถ้าเป็นหมูขันอยู่
มีสองครั้งครับครั้งหนึ่งพูนแต่ว่า มันเอายากครับครั้งหน่อย ปล่อยไป ก็เลยว่าจะขึ้นเบิ่งครั้งนี้รอบสองครับพี่น้องก็ เว้นจักสิบกว่ามื้อยี่สิบมื้อแล้วว่าครับบ่ได้ไล่มือเบิ่ง เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งพี่น้อง
ฮอดยันแล้วบ่
กำลังตอกท้อยครับ อยู่สูงอยู่ครับผม ครับพี่น้องต้นนี้แหละครับผมพานขามกำลังตอกท้อยครับ ไล่ขึ้นไปพูนครับ พูนครับพี่น้องอยู่ยอดเลยครับ เห็นบ่ครับดำครับ นั่นแหละครับพังเพิงครับ รอบแรกได้ไปแปดขวดเก้าขวดครับ นี่รอบสองครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามมึงครับ กำลังตอกท้อยขึ้นครับ รอสักครู่ครับผม ไปครับพี่น้องพันขาม ตามพันเจ็ดขึ้นไปแล้วครับ วันนี้ผม ขออยู่ข้างล่างครับร่างกายบ่ดีครับ แขนบ่ค่อยดีครับปวดแขน ไปแล้วครับ
ต้องเล่นต้องเล่นแล้วบ่
พูดครับพูดครับผู้สูงหมดครับ สองพันกำลังขึ้นไปแล้วครับ
ไงวะ
เนี่ย
คนบ่ไปขึ้น
ขึ้นไปคุยกันติเลยนี่
สามตัว สามสี่ตัว เป็นที่เล่น เป็นที่ค่อยตอกได้ ได้ มันจะเดี๋ยว
ก็พี่น้อง
เสือกอยู่กับแอวผม
ยืนครบไผ่พันจิกครับพันจิกขึ้นไปบ่เอาครบครับ
เดี๋ยวนั่นน้ำมาถึงท้ายน้ำ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสือกให้
พันจิกว่าจะขึ้นไปรูปเอาเลยครับ ให้ครบเอาไปป้องกันตัวซื้อ เห็นอันเห็นผึ่ง ชักใยเนี่ยถามหาครบแล้วครับผม
ครับเด้อ
ผมเริ่มหูตัวครับเพราะว่ามันเคยเอาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสือกมันอยู่กับแอวผมอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว
ไปแล้วครับน้อง โอ้ครับ พานขามอยู่นี่ครับ
ฝีมือ
คุณพาน
อ๋อแม่นขาสั่น
พานเจคอดพูดแล้วครับ พูดครับ เราจุดครบครับผม หมด พานเจกจุดครบแล้วครับ ลองขึ้นไปหาเพิ่ง ไปแล้วครับพี่น้อง หมดแล้วครับพี่น้องโอ้โหน้ำงามเลยครับ ปิดตาขาวกลางเลยครับ
สูงครับอยู่ต้นแตะ นี่ครับ นี่ได้จะมาครับ มานาน ขาวขาว ค้อนเก่ามัน ถ้าเอาค้อนเก่านี่หลายๆครับ โอ้ยสุดยอดเลย
เก่งก็ปาดแต่สักหน่อย
ครับพี่น้องโอ้ควันควันโอ้งามเลยครับ ว่าจะจงไว้พี่บ่ได้จงหรอกครับล้ามค้อนหมดเลยครับ พันเจ็กกำลัง เตรียมอุปกรณ์ครับ
เขาดังเลยบอก แหมขาวปูนปูนเลยว่ะ ว่าน้ำหวานเหลือหลายเลยฟังมันผิว
เอาเบิดบ่มันแห้งมันนี่เบิดหรอ
ฮะ
มันนี่เบิดหรอ
มันดึงน้ำหวานออกเบิดหรอ บัดนี้ไม่ได้ขึ้นไปอยู่ค้อนพุ่นได้บัดนี้ กระป๋องสเปรย์ยัดที่มันใส่ในบัตร เห็นชัดเลยว่าปอดเจ็บเอง
พันเจ็กกำลัง บาดแล้วครับพี่น้อง ครับ โอ้ กำลังหอยถุงครับ คงจะเอาออกเบิดบ่
แม่นบอก เอาไว้อีกว่าล่ะ
ลงไปแล้ว ไปแล้วครับผม
อ๋อ มีกี่สูตรป่ะน่ะ โอ้หวาน
ย่อยใส่เจ้าติ
หอยเลยกัน
อ้าปากตรงวะ
นะ
อ้าปากตรง
เออยศเป็นสายเว้ย
พานขามอยู่ทางล่างครับ พานเจกปาดอยู่ทางทึงครับย่อยใส่กันบัด
คัดเลย
ยัง
มันล่ามค้อนมันลงเป็นเป็นสอบไม่เกิด หรือ
ตรงนี้แหละพนัก
มีบ่ ผมว่ามีเลยอันใหญ่ๆเนี่ยตรงไหน
ผ่านแล้วครับขอนหนึ่งครับหัวหน้าครับ
น้ำหวานย้อย
ก่อนที่สองกำลังปาดครับพี่น้อง ก่อนว่าไงครับแต่มัน โอ้ใส่อยู่คนใหญ่นี่เรียบร้อยแล้วครับใส่ถุงแล้ว โอเค
มีกันวะ ไอ้เจ๊ก ตรงงามนั่นไหม ไปปาดเอาขีดตูดมันน่ะ
ปาดเปลี่ยนถุงยังเนาะ
บ่ไปมันอยู่อ่ะ โอ้มีดีว่ะเฮ้ย อียังบ่เบิดเลยน่ะ อีกแง่งามลาย ทำไมนั่นวะ
โอเคครับพี่น้องเรียบร้อยครับ รอเบื้องล่างครับ พี่น้องพานเจกำลังจะย้อนถุงลงมาหาพานขามครับ ประจำเลยเสียง มาแล้วครับผม พานขามรออยู่นี่ครับ
โมงามเด้อ ไปเลย มาเยี่ยมมาก ไป เรียกเบิร์ดดิ บอกผมจับอยู่
มาแล้วครับพี่น้อง นายพานออกมาจากป่า คุณ แบกครบไหมครับเนี่ย ฮะ เสร็จละอีกพานใหญ่อะ
บ่กลับว่าที่หัน
บ่ทันลงติ
ลงแล้ว กดเซฟแล้วเอาแว่นผมมานำดิ
อยู่
ผมว่าที่เสียไปใส่
คือเบื่อเรามานำ
เดี๋ยวเราว่าเราจิบ่มา
โอ้
มันหนาไตขึ้นเลย
ลงบ่ได้ติ
<laughs> บ่อยากลง <laughs> บ่อยากมานะ
เอา เอาใส่กระเดกกระตา
เอานี่ดิแง่แหม
<laughs>
โอ้ยเราบ่ได้
ครับมาแล้วครับออกมาแล้วครับ
อยู่ฟังนี่น้ำโตนี่วะ
พี่น้องผลงานครับ
ใส่ไปน้อยเดียวนึงเฮ็ดได้บ่ได้เว้ย
มี นี่ครับเขาด่างครับ น้ำล้วนเลยครับหันทางนั้น มือครับพี่น้องโอ้น้ำมีแต่น้ำเลยครับนี่ มือครับนี่เยี่ยมเต็มเลย มันเขาด่างครับ ครับนี่ครับก้อนหัวน้ำครับก้อนนี้ก็หนักอยู่ครับผมหอดสามโลบ่
ถึงถึงสาม
นี่ครับ นี่ครับ
สี่
นี่กันนึงครับ โอเคครับผมนี่ ลงมานั่งเศร้าเมื่อยอยู่ครับ ครับพี่น้อง ลงมาเรียบร้อยโอ้โห
ไปเฮ็ดไก่
นี่ครับผมก้อนนี้ นี่ครับ
ก็จะไปได้อีกทีมันก็จะตาย
เจ๋ว พันพันใหญ่เรียบร้อยแล้วครับลวงแล้ว
เหยียบตายพี่น้อง
ตะเว้นก็ใกล้ตกดินแล้วครับ
ผู้ใดบอก หัวตาย